ระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร
ครับต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอล จี แอล ครับ รอบรองชนะเลิศในหญิงในรุ่น สิบสาม ปีนะครับ สำหรับการแข่งขันครับจะทำการแข่งขันครึ่งละ
ผู้ตัดสินใช้ความเรียบร้อยครับ ก่อนให้สัญญาณเริ่มเกมครับนัด รอบรองชนะเลิศครับใครจะไปชิงที่หนึ่งใครจะชิงที่สามครับอัสสัมชัญธนบุรีกับทางกีฬากรุงเทพแปดนะครับการกวีโคตรสมบัติแล้วก็เป็นทางด้านหมายเลขสิบลนชัยปอกตั้งครับนี่คือรายชื่อตัวจริงของทางฝั่งน้องๆกีฬากรุงเทพมหานครครับในชุดสีเขียวพบกับทางอัสสัมชัญธนบุรีในชุดสีฟ้าแล้วลากมาโยกแล้วลองยิงเลยครับโอ้โหลนทาง ด้านของหมายเลขสิบนะครับ ชนะชัย โอ้โหเนี่ยคือได้วางเท้ายิงก่อนแต่ว่า หลุด กรอบออกไปครับ นี่ครับภาพช้าครับคือ โยกแล้ว เป็นเท้าซ้ายครับ แล้วดึงกลับมาเข้าขวาโอ้โหแต่วางเท้ายิงเนี่ยผิดเหลี่ยมไปพอสมควรเลยครับ คือพยายามจะเคาะเกมเล่นในสไตล์ตัวเองเลยครับบอลเท้าสู่เท้าแต่โอ้โห โดนด้วยความที่อาจจะสนามเนี่ยพอเป็นไซส์นี้การเคาะบอลมันยากหน่อยเลยครับโอ้โหสไลด์ดักได้ครับกีฬากรุงเทพแล้วจะโต้แล้วครับ ข้างหน้ามีขอให้มา เลี้ยงจี้ใส่จี้แล้วล็อกเข้าซ้ายยังติดครับโอ้โหจิ้มได้ นี่ครับขึงเกมบุกเพลินๆครับโดนโต้ขึ้นมาเนี่ย เล่นได้ครับ โยกโยกแล้ว มันหลายด่านเหลือเกินแล้วมาคนเดียวเลยครับ ทางสนชัย คืนมาครับอัสสัมชัญธนบุรี สิทธาสิทธาลองยิงก็ขอเช็คระยะสักหน่อยเลยครับ โยนยาวทิ้งขึ้นหน้ามาเป็นบอลของทางกีฬากรุงเทพวันนี้เตรียมแท็กติกมารับมือทางอัสสัมชัญธนบุรีดีมากครับกีฬากรุงเทพ จะแตะหนีไม่ได้เลยครับ ทางภริพัฒน์ โอ้แล้วแตะลอดขาไหลมาตรงนี้จอจอก็ยิงแล้วติดเซฟแล้วเข้าไปเป็นหนึ่งศูนย์ครับกีฬากรุงเทพ โอ้โหเอาครับ กีฬากรุงเทพนำก่อนเกมนี้ โอ้นี่ครับแล้วดูโอ้โห จับแล้ว โอ้โหมันจ่อเหลือเกินเลยครับ ชนะชัยปอกตั้งครับ กดเต็มเต็มลูกนี้ครับ คือต้องชมแต่จังหวะไตรคุณละเอียดนะครับโยกหนีเข้ามาแล้วจ่ายให้เนี่ยผมก็เรียกว่าถวายพาเลยครับ คนเดียวจ่อจ่อตัวประกบไม่มีครับ ชนะชัย นี่ครับกฎกติกาพิเศษนะครับของฟุตบอล จี แอล โอ ไม่สามารถเตะเปิดยาวได้นะครับสำหรับผู้รักษาประตู เพื่อฝึกน้องๆให้ ฝึกการ เซตบอลนะครับและการ หนีการเพรสซิ่งครับจากในแดนตัวเองครับ เป็นแนวทางของฟุตบอล จี แอล โอ ที่วางกันมาตั้งแต่ในรอบแรกๆแล้วนะครับ โอกาสอีกครั้งนึงครับที่ ได้ลองจบนะครับของทางกีฬากรุงเทพครับ รอบนี้นี่ก็เป็นคนที่ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมเลยครับทางชนะชัยครับ ยิงจังหวะแรกไปติดก่อนที่ จะเป็นเหมือนจะเป็นไตรคุณนะครับที่ ได้ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็หลุดกรอบไปครับ สั้นๆกันครับ ให้โอ้โหแล้วทะลุไปเลย กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแล้วสกัดโอ้โหเกือบไป โอ้โหยืดขาสกัดเนี่ย โอ้ถ้าเข้ากรอบนี่ก็น่าจะเรียบร้อยเลยครับ โอ้การกวีโคตรสมบัติ ในจังหวะนี้เหมือนจะไม่อะไรแล้วนะครับ แล้วดูครับโอ้โหหลุดเสาแรกไปนิดเดียวการกวีครับ น่าจะระยะทางพอๆกับทางอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบคู่แรกครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติครับศุภชลาศัยครับ เป็นทางด้านกีฬากรุงเทพนะครับขึ้นนำอัสสัมชัญธนบุรีครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ดึงจังหวะครับ และทิ้งตัวเรียกฟาวดีกว่าครับมานะขุนทอง นี่แฟนๆถามหานะครับน้องเจเจ เจเจโอคาชาโอ้โหเอาสักเก่าเลย นี่ครับมานะขุนทองครับพลิกได้ครับ โอ้แล้วเนี่ยมีมือดึงเลยครับนิดนึงครับของทาง พริพัฒน์ ไหลมาครับกฤษณะ โอ้ให้ข้างในยืดขาได้ครับป้องพบ แล้วจอดจอดตัวนี้โอ้ชนคานครับ โอ้เหมือนจะโดนปั่นนิดนึงแล้วไปชนคานนะครับ โอ้อาครับมีช่องเข้าทำเหมือนกันครับทางอัสสัมชัญธนบุรี กฤษณะ ยาวไปหน่อยจังหวะจะ สปีดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วจะโต้ครับชนะชัย ยังดักได้ของคมกริต โยกหลอกนิดนึงแต่ยังมีทางพัชรดนัย ตามมาขวางไว้สิทธาคืนมาตรงกลางครับกฤษณะ ตัวเติมขึ้นมาชนะทองคำ สุพนัท จ่ายมาครับมานะคืนไปที่สุพนัท วางขวางสนามไปเลยครับกฤษณะ สุพนัท สุพนัทยิงไกลโอ้โห โอ้โหมันหลุดไปนิดเดียวเลยครับบอลเนี่ยฉลับครับออกหลัง โอ้เนี่ยเหมือนจะฉลับทาง ปิติภูมิไทยแท้นะครับเดี๋ยวดูจังหวะของเท้ายิงครับของทางสุนัขทองคำ แต่งเข้าขวาเลยโอ้โหยิงเนี่ย น้ำหนักใช้ได้อะไรแต่ทิศทางยังไปติดทางปิติภูมิแล้ววางยาวครับพยายามจะยืดขาไปจิ้มบอลอะไรครับกฤษดาโบคจร โอกาสเนี่ยในเกมนี้ได้สองรอบนะครับทางสิทธาแต่ก็ยัง ไม่เข้ากรอบทั้งสองรอบครับจังหวะจบสกอร์ แล้วออกมาเล่นโอ้โห ออกมาค่อนข้างไกลครับ ทางเชียกร มูลโม่ครับ โดนเหลืองไว้ด้วยจังหวะออกมาตัดนะครับ นี่ครับคือออกมาเนี่ย ก็ช้ากว่าด้วยครับ จังหวะออกมาสกัด กับทางไตรคุณครับ วางมาในกรอบรับกระจอกและซ้ำโอ้โหเอาครับ โอ้ เรียกฟาวเรียกฟรีคิกแล้วก็ยิงเลยครับไตรคุณละเอียดครับ โอ้โหเอาครับกลายเป็นว่าโดนนำสองสกอร์แล้วครับทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ โอ้เนี่ยครับคือยกมาแล้วรับจังหวะแรกมันหลุดมือเลยครับแล้วเข้าทางไตรคุณเข้าไปครับ โอ้จ่อจ่อครับไตรคุณ นี่เปิด น่าจะ ขอลองยิงเลยครับจังหวะแรกครับและกลายว่ารับไม่ดีครับ แต่ยังไงเนี่ย คือถ้าทีมที่แพ้เนี่ยก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นชิงที่สามแทนชิงที่หนึ่งนะครับชิงที่แพ้ครับจะเชื่ออะไรครับไม่มีใครอยากเล่นเกมชิงที่สามครับวันนี้ ขึ้นมา โอ้แต่คือเดินจังหวะกันดีเลยครับปิดพื้นที่การเข้าทำของทาง อัสสัมชัญธนนะครับน้องๆกีฬากรุงเทพ แล้วต้องยิงไกลเข้าไปแล้วโอ้โหเอาครับ มีขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ลุ้นเลยครับทางอัสสัมชัญธนบุรียิงไกลครับ หนึ่งต่อสองไล่มา โอ้โห คือเจาะไม่ได้ก็ต้องยิงไกลแบบนี้แล้วโหทำได้ดีครับ นรพัฒน์คำพิลม ยิงยัดเข้ามาแล้วโหบอลมันตกพื้นแล้วกลายว่ากระดอนเสียบเสาเลยครับ โอ้จ่ายไปครับทางกฤษณะครับ ยิงสวนตู้มเดียวเข้าไปเลยครับ โอ้เหมือนจะมองไม่เห็นบอลนะครับทาง สุภเลิกแซ่หลิวครับ เอาเอา โอ้โหสองสองครับ นาทีเดียวครับสองลูกครับ สิทธาทำได้ครับสองสองครับกลับมาเท่ากันครับ โอ้สองประตูติดติดเลยครับ ดูครับคือยัดมาตรงนี้ครับแล้วโอ้โหเคาะจังหวะเดียวเลยครับ เกมรับ เสียกระบวนเลยครับ ให้มาสั้นๆครับ ไปผ่อนแล้วเสียแบบนี้ต้องเร่งแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โหอ้าว ขึ้นมาได้ลุ้นอีกรอบครับกีฬากรุงเทพครับ โอ้ชยกรยังช่วยทีมได้ครับ ดูครับนี่โยกแล้ว วิ่งไปยิงไงครับ ติดทางชยกรในจังหวะสุดท้ายครับ ก็ไม่ได้ครับ แล้วขึ้นมา แล้วเกมรับตรงนี้มันเหลือผู้เล่นน้อยกว่าโอ้โหยังได้ครับ ในมุมต่อครับกีฬาขออภัยครับเป็นทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ เล่นสั้น ผู้ตัดสินก็ไม่เพิ่มเติมอะไรครับ
ก็จบการแข่งขันีในครึ่งเวลาหลังครับเสมอกัน
สามสิบนาท สองต่อสองครับเกมนี้
สองประตูต่อสองครับ
ต้องหา ผู้ที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศเนี่ยด้วยการ ยิงจุดโทษครับ กฤษณะ ขยับแล้วติดเซฟเป็นคนแรกโอ้ไม่ได้ครับทางกฤษณะ โอ้ไปถูกทางครับสุภเลิก คนแรกกลายว่าไม่เข้าครับ อัสสัมชัญธนบุรีครับ โอ้กลายเป็นว่ายิงก่อนแต่ว่า ความได้เปรียบเนี่ยไปเข้าทางกีฬากรุงเทพครับ ยิงไปซ้ายมือตัวเองนะครับ ทางกฤษณะ อาจจะยิงไม่ได้มุมสักเท่าไหร่ด้วยเลยครับไปถูกทางสุภเลิก คนแรกครับกีฬากรุงเทพ ชนะชัยคนที่ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมนะครับวิ่งมายิงโอ้ไม่เข้าเหมือนกันครับชนะชัยเอาแล้วครับ คนแรกทั้งสองทีมไม่เข้าครับ โอ้กลายเป็นว่ากุมความได้เปรียบไม่ได้ครับน้องๆโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวต้องดูการวางเท้าเนี่ยโอ้โหอาจจะ ไปงัดใต้ลูกเกินนิดนึงด้วยครับ โอ้คือยิงไม่เข้าแล้วก็ยกมือไหว้ไปที่แฟนๆเลยครับไม่เป็นไรครับ ยังไม่เสียเปรียบครับกีฬากรุงเทพ แล้วสิทธายิงอาครับ หนึ่งศูนย์ อัสสัมชัญธนบุรีขึ้นนำครับ จุดโทษที่สองสิทธาไม่พลาดครับ หันไปคุยกับเพื่อนเลยครับบอกว่าเป็นไงยิงดีไหม เพื่อนก็บอกดีมาก ดูว่าสิทธาครับ มั่นใจมากนะครับ โหยิงเต็มๆเลยครับ เรียกมุมบนด้วยครับซ้ายมือขวามือครับขออภัยสิทธา แล้วขยับมาคนที่สองกีฬากรุงเทพไม่เข้าครับโอ้โหไตรคุณละเอียด โอ้โหแบบนี้ โอ้จะกลายว่าอัสสัมชัญธนเนี่ยได้เปรียบแล้วครับ ดูครับไตรคุณครับ วิ่งมายิงโอ้โหอาจจะตรงกลางด้วยครับคือทิ้งตัวไปก็จริงแต่ว่า มือยังอยู่ครับ ลูกนี้เข้าจบครับ คมกริชยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเอา จบเกมครับ อัสสัมชัญธนบุรีครับ เข้าชิงครับทีมแรก
ผลการยิงจุดโทษหากผลแพ้ชนะครับ
โอ้โห
อัสสัมชัญธนบุรีก็ชนะจุดโทษกีฬากรุงเทพมหานครไปครับสองประตูต่อหนึ่ง
พลิกกันไปพลิกกันมาเกมนี้ครับ คมกริช โอ้โหยิงดีมากครับ
ทำให้โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนั้นเข้าไป
แต่ดูจากมุมนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะ
รอชิงชนะเลิศครับในเวลาสิบหก
เห็นชัดเลยครับว่ามุมขนาดไหนครับ
และผู้แพ้โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับทำให้โรงเรียนอัสสัมชัญธนนั้นครับ
วิ่งแล้วโอ้โหไปผิดทาง
หนึ่ง ผู้แพ้ก็คือสองที่สามนะครับ
แล้วก็ยิง เสียบเสาเลยครับคมกริชกับตันทีมครับ
ครับตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับคู่แรกของการแข่งขันในรอบรองสามปี
สถานการณ์เนี่ยพลิกกันไปพลิกกันมาครับผัดกันนำผัดกันตามครับสุดท้ายบทสรุปเป็นอัสสัมชัญธนบุรีที่
ผมก็ไปยืนรอเชียร์ในเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
ได้เข้าสู่รอบ final ครับ